สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษ ทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 น.ถึง 8 น.30 น.และนอกจากจะรับฟังได้ทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธนิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในเทอมนี้ดิฉันได้สอนวิชาวรรณกรรมร้อยแก้วภาษาอังกฤษเบื้องต้น หรือ Introduction to English Prose และในวิชาวรรณกรรมร้อยแก้วนี้นะคะ เราก็จะได้เรียนวรรณกรรมร้อยแก้วประเภทต่างๆ ซึ่งก็ได้แก่ short story ก็คือเรื่องสั้น novel นวนิยาย และ play ก็คือบทละครนั่นเองค่ะ และโดยส่วนใหญ่นะคะ นิสิตก็มักจะบ่นกันมากในการอ่านนวนิยาย เนื่องจากว่ามีขนาดเล่มที่หนานะคะ เนื้อหายาว เต็มไปด้วยตัวละครเยอะแยะ มีย่อหน้ายาวๆติดๆกัน แต่พอมาช่วงนี้นะคะ ได้ฝึกอ่านบทละครหรือว่า play ซึ่งก็จะมีขนาดสั้นกว่านิยาย แล้วก็ดำเนินเรื่องด้วยบทสนทนาของตัวละครเป็นหลัก ตัวหนังสือไม่ได้ยาวติดกันเป็นพืดเหมือนในนิยาย ก็ดูจะแฮปปี้แล้วก็สนุกกับการอ่านกันมากขึ้นนะคะ และบทละครที่สอนอยู่ในตอนนี้ก็คือบทละครสุดคลาสสิกเรื่อง Pygmalion นั่นเองค่ะ เรื่อง Pygmalion นี้ประพันธ์โดย George Bernard Shaw ซึ่งเป็นนักเขียนบทละครชาวไอริช นักเขียนบทละครนี้ภาษาอังกฤษใช้ว่า playwright นะคะ หรือว่า dramatist ก็ได้เช่นกัน ชอมีความชำนาญในการประพันธ์บทละครแนวชีวิต เขามีผลงานบทละครมากกว่า 60 เรื่อง ส่วนใหญ่มีเนื้อหาที่สะท้อนถึงปัญหาสังคม ชอได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปีคศ 1925 และได้รับรางวัลออสการ์สาขาบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยมในปีคศ 1938 และบทละครที่ประสบความสำเร็จทางการเงินมากที่สุดของชอก็คือ Pygmalion นี่เองค่ะ ซึ่งบทละคร Pygmalion นี้นะคะ ได้ถูกดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ในปี 1938 ซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จากนั้นภาพยนตร์ Pygmalion นี้ก็เลยกลายเป็นบทเป็นละครบรอดเวย์นะคะ ในชื่อว่า My Fair Lady ซึ่งนำแสดงโดย Julie Andrews และ Rex Harrison ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว จนอีก 2 ปีต่อมานะคะ My Fair Lady นี้ก็ข้ามไปแสดงที่ลอนดอนประเทศอังกฤษในฐานะที่เป็นละครเพลงนะคะ และจากนั้นมาด้วยความที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ก็ถูกนำไปดัดแปลงสร้างเป็นภาพยนตร์เพลงหรือว่า musical film นะคะ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชื่อว่า My Fair Lady อีกเช่นเดิม ซึ่งก็จะสร้างในปี 1964 โดยบริษัท Warner Brothers เวอร์ชันภาพยนตร์เพลงนี้นำแสดงโดย Audrey Hepburn และ Rex Harrison ค่ะ แต่ว่าที่เราจะนำเสนอกันในรายการในวันนี้นะคะ จะเป็น Original Text หรือว่าบทละครต้นฉบับ Pygmalion ที่ประพันธ์โดยชอนั่นเองค่ะ โดยบทละคร Pygmalion ของชอนี้ถูกตั้งชื่อตามตำนานรักโรแมนติกในเทพปกรณัมกรีกโรมันที่ชื่อว่า Pygmalion and Galatea โดยโอวิดกวีชาวโรมันได้เล่าถึงตำนาน Pygmalion นี้ไว้ในมหากาพย์ Metamorphosis ของเขานะคะในเล่มที่ 10 โดยเขากล่าวว่า Pygmalion เป็นประติมากรหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า sculpture ประติมากรก็คือนักปั้นนักแกะสลักรูปนั่นเองนะคะ ส่วนผลงานของประติมากรก็คือประติมากรรมภาษาอังกฤษใช้ว่า sculpture ซึ่ง Pygmalion เป็นประติมากรฝีมือเยี่ยม แต่บางตำนานก็เล่าว่า Pygmalion นี้เป็นกษัตริย์จากไซปรัส ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Pygmalion ในฐานะประติมากรหรือ Pygmalion ในฐานะกษัตริย์ สิ่งที่ตำนานกล่าวไว้ร่วมกันก็คือ เขาพบประสบเจอแต่หญิงสาวที่ทำให้เขารู้สึกสิ้นหวังกับความรักจนไม่อยากจะสานสัมพันธ์กับหญิงคนไหนอีก ถึงขนาดสาบานว่าจะไม่มีวันเข้าสู่ประตูวิวาห์โดยเด็ดขาด Pygmalion ผู้ช้ำรักนี้นะคะ ก็หันหลังให้กับความรักแล้วก็อุทิศตนให้กับการทำงาน ทุกๆวันเขาก็จะมุ่งมั่นสร้างสรรค์งานประติมากรรมของเขา โดยไม่สนใจใครหรือไม่สนใจหญิงสาวคนไหนเลย ต่อมา Pygmalion ก็ได้แกะสลักงาช้างออกมาเป็นรูปปั้น แล้วเขาก็ให้ชื่อรูปปั้นของเขานั้นว่ากาลาเทีย ซึ่งการแกะสลักรูปปั้นนี้อาจจะเป็นความพยายามที่จะแก้ไขข้อบกพร่องของเหล่าหญิงสาวที่เขาเคยพบเจอแล้วก็ทำให้เขาเจอแต่ความโศกเศร้ามาก่อนก็ได้นะคะ และรูปปั้นนี้ก็สวยสดงดงามได้ดั่งใจของเขา และ Pygmalion นี้ก็เกิดหลงรักรูปปั้นที่เขาสร้างขึ้นมากับมือนั้นอย่างจับใจ เฝ้าคลั่งไคล้หลงใหลรูปปั้นที่มีชื่อว่ากาลาเทรานี้จนไม่เป็นอันทำอะไร เขาปฏิบัติต่อรูปปั้นเหมือนกับปฏิบัติต่อหญิงคนรักหาเสื้อผ้าอาภรณ์หาเครื่องประดับมาสวมใส่ให้ เวลานอนก็พาไปนอนที่นอนอันอ่อนนุ่มด้วยกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ รูปปั้นก็ยังคงเป็นเพียงแค่รูปปั้น และ Pygmalion ก็ทุกข์ใจเป็นอย่างมาก เพราะรู้ดีว่าไม่มีทางเลยที่จะสมหวังแล้วก็ครองรักกับรูปปั้นได้ และพอดีในช่วงเวลานั้นนะคะ มีเทศกาลเฉลิมฉลองเทวีแอฟโรไดต์ซึ่งเป็นชื่อกรีกนะคะ หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าเทพีวีนัสซึ่งเป็นชื่อโรมันนั่นเอง ซึ่งแอฟโรไดต์หรือว่าวีนัสนี้นะคะ เป็นเทพีแห่งความงามและความรัก Goddess of Beauty and Love ผู้คนต่างก็พากันไปสักการะที่วิหารของแอฟโรไดต์ Pygmalion ก็เลยไปที่วิหารของพระนางแล้วก็อธิษฐาน ขอให้ตนได้คู่ครองเป็นหญิงสาวที่งามเหมือนกับรูปปั้นกาลาเทอาของเขา ซึ่งเทพีแอฟโรไดต์ได้ยินความปรารถนาอันแรงกล้าของ Pygmalion ด้วยความสงสาร พระนางก็เลยตอบรับคำอธิษฐาน และเมื่อ Pygmalion กลับมาถึงบ้าน เขาก็รู้สึกว่ารูปปั้นกาลาเทียดูงดงามยิ่งกว่าเก่า และเมื่อจุมพิตที่ริมฝีปากของรูปปั้น ก็พบว่ากาลาเทียได้กลับกลายเป็นคนที่มีชีวิตขึ้นมาแล้ว ในที่สุด Pygmalion ก็ได้แต่งงานแล้วก็ครองรักกับกาลาเทียจนมีบุตรชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเพฟอร์ส และต่อมาเพฟอร์สนี้ก็ได้กลายเป็นชื่อเมืองที่แอฟโรไดท์โปรดปรานที่สุดเมืองหนึ่งด้วย บทละคร Pygmalion ของชอร์นะคะ ที่สอนกันในรายวิชาวรรณกรรมร้อยแก้วในเทอมนี้นั้นน่ะ เป็นบทละครที่ชื่อ Pygmalion ก็จริง แต่ว่าไม่มีตัวละครไหนที่ชื่อ Pygmalion เลย แล้วก็ไม่มีใครในบทละครนี้ที่เป็นประติมากรเลยด้วย แต่ว่าบทละคร Pygmalion นี้ได้เล่าเรื่องของเอไลซา ดูลิตเทิลซึ่งเป็นสาวขายดอกไม้นะคะ เป็น flower girl ที่พูดสำเนียง Cockney ก็คือเป็นสำเนียงของย่านชุมชนแออัดแถบหนึ่งในลอนดอนนะคะ เป็นย่านของผู้คนที่ในสมัยวิกตอเรียนนั้นเป็นย่านที่ผู้คนไม่มีการศึกษาแล้วก็พูดสำเนียงที่ต่างไปจากสำเนียงมาตรฐานของอังกฤษ ก็คือเป็นสำเนียง Cockney ซึ่งเอไลซานี้เดินทางจากต่างจังหวัดมาขายดอกไม้ในลอนดอน และนางก็ได้พบกับนักสัทศาสตร์อย่างศาสตราจารย์เฮนรี่ฮิกกินส์นะคะ เฮนรี่ฮิกกินส์นี่เป็นนักสัทศาสตร์หรือว่าเป็น phoneticians นักสัทศาสตร์ก็คือเชี่ยวชาญในเรื่องการเปล่งเสียงการออกเสียง ส่วนศาสตร์หรือว่าองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการเปล่งเสียงของมนุษย์นะคะ การเปล่งเสียงต่างๆของผู้คนเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นวิชา phonetics นั่นเองค่ะ นอกจากเอไลซาได้พบกับฮิกกินส์แล้วก็ยังได้พบกับผู้พันพิคเคอริงนะคะ ผู้ที่สนใจด้านภาษาศาสตร์เช่นเดียวกัน เมื่อผู้เชี่ยวชาญทั้งสองพบกันนะคะ ก็ได้เกิดท้าพนัน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า bet กันขึ้นนะคะ ว่าจะสามารถทำให้เอไลซาสาว ยากจนผู้พูดสำเนียง Cockney เนี้ยจะทำให้นางพูดสำเนียงมาตรฐาน แล้วก็เรียนรู้จริตกริยามารยาทจนกลายเป็นคุณหญิงคุณนายเป็นผู้ดีอังกฤษขึ้นมาให้ได้ จะสามารถทำได้ไหม ก็เกิดการพนันขันต่อกันขึ้น ส่วนเอไลซานะคะ ก็ยินดีที่จะอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของการพนันนั้น เพราะว่าเธอก็อยากที่จะยกฐานะตัวเองจากคนขายดอกไม้ข้างทางมาเป็นลูกจ้างในร้านดอกไม้ นางก็เคยมีความปรารถนาจะเป็นเช่นนั้นนะคะ แต่ว่าที่ร้านไม่รับนาง เพราะว่านางพูดไม่ได้สำเนียงมาตรฐาน และในที่สุดเอไลซาก็เข้ารับการฝึกฝนจากฮิกกินส์นะคะ และเมื่อเข้ารับการฝึกไปได้ระยะหนึ่ง เอไลซาก็ได้เดินทางเข้าไปพบกับมิสซิสฮิกกินส์แม่ของศาสตราจารย์ฮิกกินส์ แล้วก็เป็นวันที่เธอมีแขกมาพบพอดี ซึ่งแขกนั้นก็คือครอบครัวเอนสฟอร์ธฮิลซึ่งเป็นผู้ดีตกอับ และถึงแม้ว่าเอไลซาจะพูดสำเนียงได้เหมือนผู้ดีในลอนดอนแล้วนะคะ แต่เธอก็กลับใช้คำศัพท์ที่ไม่เหมาะสม แล้วก็พูดเรื่องที่ไม่ควรพูด เธอพูดเรื่องความป่วยไข้ความตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ ในวงสนทนาของ ชนชั้นสูงก็จะไม่นำมาพูดกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะเฟรดดี้ลูกชายคนเล็กของบ้านเอนสฟอร์ธฮิลนี้ก็กลับหลงรักเธอ ส่วนมิสซิสฮิกกินส์ กลับไม่เห็นด้วยกับการทดลองของลูกชายแล้วก็เพื่อนก็คือ ผู้พันพิคคอริงเนี่ยแหละ เพราะเธอมองว่าทั้งสอง มองเอไลซาไม่ต่างไปจากสัตว์ทดลองเลย และเมื่อถึงวันเข้าร่วมงานเลี้ยงใหญ่ที่สถานทูตนะคะ ตามที่ได้พนันกันไว้ พิคคอริงก็พาเอไลซาไปเปิดตัวในฐานะลูกบุญธรรม และในงานนี้เอไลซาก็สามารถตบตาหลอกทุกคนในงานได้สำเร็จ จนทุกคนเชื่อสนิทว่าเธอเป็นสุภาพสตรีจากสังคมชั้นสูง แต่เมื่อจบงานแล้วฮิกกินส์กลับเบื่อหน่ายและก็ไม่เห็นคุณค่าในความพยายามของเธอ ไม่ได้พูดจาชมเชยหรือว่าให้เกียรติเธอเลย จนเอไลซาผิดหวังเสียใจแล้วก็หนีออกจากบ้านฮิกกินส์ไปและในสุดท้ายที่สุดนะคะ ก็ตัดสินใจแต่งงานกับเฟรดดี้นั่นเอง บทละครจบลงที่ฮิกกินส์พยายามขอร้องให้เอไลซากลับมาอยู่ที่บ้าน เพราะฮิกกินส์เองก็ ใช้งานเอไลซาให้ ช่วยดูแลเรื่องต่างๆ ไม่ต่างไปจากคนใช้เท่าไหร่นัก แต่เอไลซาก็ไม่ได้สนใจจะกลับมา แถมบอกฮิกกินส์ด้วยซ้ำว่าจะเก็บเงิน จากอาชีพที่เธอทำนะคะ แล้วก็จะ สอนสำเนียง คนทำแบบเดียวกับที่ฮิกกินทำ แล้วก็จะสอนผู้คนให้ปรับเปลี่ยนสำเนียงเพื่อที่จะได้เลื่อนชั้นฐานะทางสังคมแบบที่ฮิกกินสอนเธอมา และเอไลซาก็บอกว่าเธอรู้ดีว่าฮิกกินส์ไม่มีทางจะอยู่ได้ ถ้าเธอไม่อยู่ช่วยเหลืออะไร ส่วนฮิกกินส์ก็หัวเราะเยาะเธอนะคะ เพราะไม่คิดว่าเธอจะสามารถไปเป็น คนสอนการออกเสียงได้ และการแต่งงานกับเฟรดดี้นะก็จะทำให้ชีวิตของเอไลซาล้มเหลว ซึ่งบทละครก็จบสั้นๆเพียงเท่านี้เองค่ะ ไม่ได้จบแบบ happy ending ไม่ได้จบที่ความรักหวานแหววระหว่าง ฮิกกินส์กับเอไลซา ไม่ได้มีฉากการแต่งงานใดๆขึ้นมาถึงแม้ว่าเอไลซาจะแต่งกับเฟรดดี้ แต่ฉากจบก็ไม่ใช่ฉากแต่งงานของทั้งคู่นะคะ อันที่จริงชอว์ได้เขียนตอนจบอธิบายไว้เพิ่มเติมในส่วนท้ายของละครว่าชีวิตการแต่งงานของเอไลซากับเฟรดดี้ก็ไม่ได้ราบรื่นอะไรเพราะว่าค้าขายไม่เป็น พิคคอริงเองก็สนับสนุนให้ทั้งสองคนไปเรียนที่วิทยาลัยเศรษฐศาสตร์แห่งลอนดอนหรือว่า London School of Economics หรือว่า LSE อันโด่งดัง แต่ว่าการเรียนที่วิทยาลัยก็ไม่ได้ช่วยอะไรทั้งคู่มาก จนต้องล้มลุกคลุกคลานแล้วก็กลายเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายผักสดก่อนที่เริ่มจะมีฐานะดีขึ้นในทีหลังนะคะ แต่เรื่องก็จบลงแค่นั้นไม่ได้มีความรักหรือว่าไม่มีโรแมนต์อะไร มากมายระหว่างฮิกกินส์กับเอไลซา ฮิกกินส์ไม่ได้แสดงความรักโรแมนติกกับเอไลซา แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ได้เกลียดกันเพียงแต่แค่ช่วยเหลือดูแลกันไป ชออธิบายว่าคนอย่างฮิกกินส์ ด้วยความที่มีแม่เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม ก็เลยรักได้แค่วิชาความรู้ รักผู้หญิงคนอื่นไม่เป็นอีก จากบทละครนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวเรื่องไม่ได้เน้นที่โรแมนต์ แต่จะเน้นที่การกดขี่ผู้หญิงและชนชั้นแรงงาน และตั้งคำถามกับค่านิยมชนชั้นกลาง โดยเฉพาะเรื่องการใช้ภาษามาตรฐานเพื่อเข้าสังคม ในขณะที่ตัวเรื่องชี้ให้เห็นว่าความสง่างามของชนชั้นกลางและชนชั้นสูง ไม่ได้เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดนะคะ แต่ว่าการเลื่อนชนชั้นนั้นก็เกิดขึ้นได้ด้วยปัจจัยหลายๆสิ่งด้วยการพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง แต่วรรณกรรมนี้นะคะ ก็ชี้ให้เห็นว่าความแตกต่างทางเศรษฐกิจเป็นเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในสังคมไหนหรือว่าในยุคสมัยไหนก็ตาม ดังนั้นการเลื่อนชนชั้นฐานะทางเศรษฐกิจจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเกิดขึ้นในสภาพเศรษฐกิจที่ไม่เอื้อให้เกิดความเท่าเทียม ในขณะเดียวกันก็ เป็นการ ฝืน การดัดร่างกายให้อยู่ใต้กฎเกณฑ์ค่านิยมของชนชั้นอื่นด้วยเช่นกันนะคะการพยายามที่จะปรับตัวเองเลื่อนสถานะตัวเองจากสังคมที่ตนเป็นอยู่สังคมชั้นล่างตนเป็นอยู่ยกระดับไปอยู่ในชนชั้นสูง เป็นการต้องปรับต้องฝืนอะไรบางอย่างเหมือนอย่างเช่นการฝึกดัดสำเนียงของเอไลซาตั้งแต่ต้นเรื่อง ที่ต้อง ผ่านการฝึกฝนอย่างลำบากลำบน ที่จะออกเสียงให้เป็นผู้ดีตามแบบที่ฮิกกินสอนนะคะแต่เอไลซาก็ยอมทำทุกสิ่งเพื่อที่จะเลื่อนชั้นทางสังคมตามที่เธอตั้งใจไว้ ดังนั้นค่านิยมของชนชั้นกลางก็เลยกลายเป็นทั้ง อาวุธ เป็นรางวัลแล้วก็เป็นเครื่องทรมานเธอไปพร้อมๆกันนั่นเอง และเธอก็จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่แล้วก็เรียนรู้กับ สังคมที่เธอพยายามที่จะยกระดับตัวเองนี้ต่อไปนั่นเอง หากดูเผินๆนะคะเรื่องราวของเอไลซาก็คงไม่ต่างไปจากพล็อตละครสุดคลาสสิกทั่วไปที่มีตัวละครหลักเป็นหญิงสาวยากจนซึ่งอยากจะพลิกโฉมฐานะของตัวเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วโดยส่วนใหญ่ละครที่นำเสนอเรื่องราวของชนชั้นควบคู่ไปกับความสวยงาม มักจะแยกไม่ขาดจากเรื่องความสัมพันธ์รักๆใคร่ๆนะคะแต่ละครนี้แตกต่างออกไปตรงที่ ทุกสิ่งที่เอไลซาตัดสินใจนั้นเป็นไปเพื่อความต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง และเรียกร้องในสิทธิที่เธอพึงจะได้รับ จากสังคมนะคะในฐานะที่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง เรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องรักแต่ก็ไม่ได้จบด้วยที่ความรักที่ หวานชื่น ซึ่ง พอเราเอาความคิดของเอไลซามาเทียบกับบริบทของสังคมในช่วงปี 1913 ซึ่งเป็นปีที่ละครเรื่องนี้ได้ถูกประพันธ์ขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าเอไลซานี้มีแนวคิดแบบนักสิทธิสตรีนะคะจัดว่าเป็นเฟมินิสต์ได้เช่นกัน เธอจัดว่าเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ที่ไม่ยอมจำนนต่อกรอบของสังคม อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว ค่ะก็หวังว่า เรื่องราวตำนานรักจากเทพปกรณัมกรีกอย่าง Pygmalion and Galatea ซึ่งนำไปสู่บทละครสะท้อนสังคมสุดคลาสสิกอย่าง Pygmalion ที่ประพันธ์โดยจอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ที่นำเสนอไปในวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ในโอกาสหน้าดิฉันจะคัดสรรวรรณกรรมภาษาอังกฤษ เรื่องอื่นที่น่าสนใจมานำเสนอให้ฟังกันต่อไปค่ะและในวันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้วก็คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ